สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการ Emotion กันอีกครั้ง ซึ่งวันนี้น้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยเตรียมตัวมารอหน้าจอได้เลยครับ เพราะว่าทางโอสถสภาได้จัดโครงการ Osotspa Road to University 2014 สานฝันเยาวชนไทยสู่รั้วมหาวิทยาลัยขึ้นเป็นปีที่ 6 ติดต่อกัน ซึ่งกิจกรรมติวเข้มในครั้งนี้ บริษัทโอสถสภาจำกัดได้ร่วมกับจังหวัดเชียงราย และหน่วยงานบริหารระดับต่างๆ จัดพื้นที่ติวเข้มขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย จังหวัดเชียงราย ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากน้องๆระดับชั้นมัธยมปลาย ที่กำลังก้าวสู่รั้วมหาวิทยาลัยกันอย่างคึกคัก โดยมีคุณธนาชัยประสิทธิ์ รองประธานอาวุโส บริษัทโอสถสภาจำกัด มาเป็นประธานในพิธีเปิดครั้งนี้ ซึ่งบรรยากาศก่อนเริ่มการติวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
บริษัท Osotspa จำกัด ร่วมกับมูลนิธิ Miracle of Life ในหลวงหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จัดโครงการหนึ่งใจติวให้น้อง Osotspa Road to University ขึ้น เมื่อปี 2551 เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาเยาวชน ให้ได้รับพื้นฐานทางการศึกษาที่ดี และสร้างความเท่าเทียมทางโอกาสให้แก่เยาวชนคนไทย โดยการจัดติวเข้มกวดวิชาให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
และบรรยากาศความคึกคักก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อเหล่าติวเตอร์ชั้นนำได้ขึ้นมาสอนเทคนิคพิชิตข้อสอบ พร้อมเก็บความรู้ และกิจกรรมสนุกสนาน ที่เหล่าอาจารย์นำมามอบให้กับน้องๆอย่างเต็มที่ เรียกว่าเวลา 2 วันแห่งการติวเข้มเต็มไปด้วยรอยยิ้มของน้องๆและความประทับใจของเหล่าอาจารย์จริงๆครับ
อันแรกเนี่ยคือ connector ใช่ไหม connector ที่เป็น conjunction จะต้องตามด้วย clause ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ preposition หรือบุพบทตามด้วยอะไรคะ ตามด้วยคำนาม ทีนี้เนี่ยพี่มีตัวอย่างมาให้เด็กๆใส่ไป ถ้าเราบอกว่าเราจะยกตัวอย่าง
ข้อที่ 11 ถึงข้อ 17 มองแล้วตอบได้เลย คือมองแล้วตอบมองแล้วตอบมองแล้วตอบนะ ได้3 วินาที ชุดไหนก็ได้
อาจารย์ชัยถามว่า พระที่นั่งอนันตสมาคม เป็นศิลปะในแบบใด โรมาเนสโกธิกหรือเรเนซองส์
อันนี้ยังไม่จบลูกแล้วข้อ8ลูกแก๊สโซฮอลลูกนะครับแก๊สโซฮอลเป็นสารผสมระหว่างเอทานอลกับน้ำมันเบนซินจริงไม่จริงแก๊สโซฮอล จริงนะครับแก๊สโซฮอลนั้นมีการผสมอยู่2แบบ3แบบลูกผสมเอทานอล 10% เราเรียกว่า
พี่ก็เลยรวบถ้านั้น A เท่ากับ B และ B เท่ากับ C พี่สรุปว่า A เท่ากับ C ได้ไหมก็ได้ในทำนองเดียวกันถ้า T เท่ากับ mg และ T เท่ากับ F พี่ก็เลยสรุปว่า
ใส่พลอยเป็นการเปรียบ เทียบน้ำค้างของจริงใช่ไหมสวยใสเหมือนเป็นพลอยพลอยน้ำค้างจัดเป็น เปรียบเทียบ ที่ชื่อว่า ใครรู้บ้างชื่อว่าอะไร
และวันนี้เราก็มีบทสัมภาษณ์ของเหล่าติวเตอร์ที่ได้มาติวน้องๆกันที่เชียงราย รวมไปถึงความรู้สึกของเหล่าน้องๆนักเรียนที่ได้มาร่วมโครงการนี้มาฝากคุณผู้ชมกันอีกด้วยครับ
สำหรับตอนนี้เราอยู่ที่สถาบันราชภัฏเชียงรายนะฮะปีนี้เป็นปีที่ 6 ที่เรามาที่นี่นะครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดูแลสวยมากนะครับ อาจารย์เจียประทับใจมาก โดยเฉพาะเด็กที่เนี่ยเป็นเด็กที่น่ารัก ถามอะไรตอบสอน อะไรเข้าใจนะตอบตลอดเลยนะเป็นแบบว่าบอกให้ตอบตอบแบบเต็มเสียงกันเลยแบบเต็มพลังนะประทับใจมาก
ค่ะครูลิลลี่ก็ดีใจนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้วนะคะ ที่มาร่วมโครงการโอสถสภา Road to University นะคะ เรียนกับคุณครูขอให้ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เพียรตอบ ถามอะไรต้องตอบนะคะ และคิดไปด้วยครูจะสอนวิธีคิด วิธีทำหาคำตอบ วิธีทำนะคะ ในการทำข้อสอบภาษาไทยค่ะ จังหวัดต่อไปจัดเต็ม
น้องๆที่จังหวัดเชียงรายนี่น่ารักมากๆเลย ตั้งใจเรียนมาก อาจารย์ชัยมาสอนตั้งแต่รอบ8โมงเช้าน้องๆก็มาคอยกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ถึงขนาดล้นมานั่งข้างหน้าเวทีเลยทีเดียว ถือว่าน้องๆจังหวัดเชียงราย แล้วก็มีจังหวัดพะเยาด้วยที่มา
สวัสดีเจ้าหมู่เฮามาจากโรงเรียนผงพัฒนาวิทยาคม จังหวัดพะเยาเจ้า วันนี้ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาติวกับอาจารย์ หลาย ๆ ท่าน เพื่อที่จะนำความรู้นี้เข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยม่วนขนาดเจ้า
สวัสดีค่ะ พวกเราจากโรงเรียนลูกรักเชียงของค่ะ ค่ะ พวกเราขอขอบคุณโครงการโอสถสภา Road to University ที่ได้เปิดโอกาสให้กับพวกเรา
และหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะมีโครงการดีๆแบบนี้สืบต่อไปค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่รุ่นน้องของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับโครงการดีๆอย่างโอสถสภา Road to University 2014 สานฝันเยาวชนไทยสู่รั้วมหาวิทยาลัยปีที่ 6 ซึ่งกิจกรรมการติวเข้มในครั้งนี้ ยังคงไม่หยุดที่จะมอบความรู้ให้กับน้องๆกันต่อ โดยครั้งต่อไปก็ถึงเวลาน้องๆในจังหวัดตราดกันบ้างครับ ซึ่งบรรยากาศแห่งรอยยิ้มและความสนุกสนานที่เต็มไปด้วยความรู้จะเป็นอย่างไร เราก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมกันอย่างแน่นอนครับ แต่สำหรับวันนี้รายการ Emotion ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ครั้งหน้าเราจะนำกิจกรรมดีๆ อะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น คุณผู้ชมก็สามารถชมได้ที่ช่อง M CHANNEL ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ